สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะในการรีวิวปืน วันนี้ผมมีปืนมานำเสนอ จากค่ายทอรัสนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เป็นปืน.38 จากค่ายทอรัส รุ่น M856 นะครับ เป็นสีเขียวตัดดำนะฮะสีทูโทนนะครับ เขียวตัดดำนะครับ สวยงามมาก อีกกระบอกหนึ่งนะฮะผมได้ทำการรีวิวไป 2 กระบอกนะฮะในคลิปที่แล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันแต่คนละสีนะครับสำหรับสีนี้ จุดเด่นก็จะเป็นสีออกแนวโทนทึบนิดนึงนะครับก็ยังเป็นความ ตัวโครงก็ยังมีสีที่เป็นความด้านอยู่เหมือนเดิมนะครับสีด้านเป็นแมตต์นะฮะ ลำกล้อง2นิ้วนะครับ ลำกล้อง2นิ้วบรรจุ6นัดนะฮะเดี๋ยวเรามาชมเลยชัดๆ ตัวลำกล้องรมดำนะฮะ เป็นแมตต์นะสีด้าน ตัวเฟรมนะฮะ โครงเป็นอลลอยสีเขียวนะครับอันนี้เป็นอลลอยสีเขียว นะตัวนี้เป็นอลลอยนะครับ แต่ตัวลำกล้อง นะครับ ตัวโม่นะฮะ นกสับไก นะครับ เป็นเหล็กรมดำนะฮะ แต่ เป็นเหล็กรมดำหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาชม มีตัวอักษรเลเซอร์ ultra light นะฮะ ก็คือน้ำหนักเบา นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีตัวหนังสือทอรัส Made in Brazil นะครับ ด้ามยางนะฮะมีที่พักนิ้วนะครับ ด้านหลังมีกันลื่นนะฮะ ลาย trigger นะครับ อันนี้ไม่ได้ตอกนะฮะ ไม่ตอกหมดยึดนะครับ ด้านขวาก็จะมีโลโก้ทอรัสสวยงามชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ทอรัสนะครับมีโลโก้ ทอรัสนะครับ พิมพ์โมเดลตัวหนังสือนะครับโมเดลรุ่น อยู่ด้านนี้กับด้านนี้ชัดเจนนะครับ เปิดโม่ ดูกันนะฮะ ตรวจสอบความปลอดภัยทุกครั้งนะฮะหยิบถือปืนไม่มีกระสุนนะครับ ไม่มีกระสุนในโม่นะครับ รมดำนะฮะสวยงาม น้ำหนักเบานะฮะ แต่สีนี้จะพิเศษหน่อยคือค่อนข้าง เป็นสีแบบโทนทึบนะครับ ก็จะดูแลรักษาง่ายหน่อยนะครับ ดูลำกล้องนะฮะ โอเค ปิดโม่ ปืนใหม่นะก็จะ ฝืดนิดนึงนะครับ สวยงามขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาสะดวกนะฮะ เหมาะสำหรับการพกพาแล้วก็เก็บสะสมนะครับ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะเก็บไว้นะครับดูแลได้สุภาพบุรุษยิงได้สตรียิงได้นะครับเพราะน้ำหนักมันเบานะครับ ตามที่แจ้งนะปืนเข้ามามีจำนวนจำกัดนะครับมีเพียงแค่3กระบอก นะฮะในแต่ละสีที่ผมรีวิวไปในคลิปก่อนนะครับ จะเป็นชมพูดำนะครับ Cherry Black นะครับแล้วก็เป็น Blue Sky สีฟ้านะครับหรือตัวนี้สีเขียวดำนะครับเป็น green นะ green black ก็เข้ามาจำกัดมีสีละอย่างละ3กระบอกนะครับ ผู้ที่มีใบป.3 นะฮะเรียบร้อยนะครับสนใจมองหาปืนขนาด.38 ลูกโม่ ลำกล้อง2นิ้วสามารถติดต่อสอบถามนะครับทางร้านได้เลยนะฮะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวหมดของหมดก่อนน่าเสียดายนะฮะ ใครมีก็ใครป.3 พร้อมนะครับก็รีบติดต่อสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ ร้านปืนแสงทองนะครับ อ่ะ ขออนุญาต ยิงได้2ระบบนะฮะก็คือเป็น Single Action โอ้อันนี้ไกลคมมากน้ำหนักดีนะแล้วก็ Double Action นะครับ ทีนึงนะครับ เห็นไหม ค้อนนะฮะมันจะมีเดือยโผล่มาตีกระสุนนะฮะ ตีที่จานกระสุน อีกครั้งนะครับ น้ำหนักดี สวยงามนะครับ อย่าพลาดครับห้ามพลาดเลย ปืนมันมีมาจำกัดไม่ได้ เข้ามาบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการวัดลำกล้องให้เพื่อนสมาชิกชมกันนะครับ ลำกล้อง2นิ้วนะครับวัดจากปากกระบอกปืนนะฮะมาที่ ถึงโม่นะครับ2นิ้วนะฮะความยาวลำตัว นะฮะจากปากกระบอกปืนถึง นกสับก็ประมาณ 4.7 นะฮะ หรือ 4.7 นิ้วนะครับ ความยาว ด้านนี้นะฮะ ก็ประมาณ 5 นิ้วนะครับ จาก ศูนย์เล็งจนถึงด้ามนะครับ โอเค น้ำหนักเบาสวยงามจริงๆนะครับ ศูนย์นะฮะศูนย์เป็นศูนย์แบบต่อสู้ไม่มีแต้มจุดนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะมี ลาย trigger เวลาขึ้นนะฮะขึ้นนกมันจะง่ายไม่ลื่นเวลาเรายิงนะฮะทำการยิงไปเยอะๆเนี่ยมือมันจะลื่น นก สวยงามนะฮะศูนย์หลังนะครับมองไปที่ศูนย์หน้าเหมาะสำหรับการยิงแบบประชิดนะฮะระยะประชิด 10 เมตร นะฮะหรือ 15 เมตรนะฮะมีความแม่นยำนะครับ ผมได้ลองทำการยิง 85S มาแล้วนะครับยิงสนุกฮะเป็นปืนที่ยิงสนุก รีคอยก็ ไม่มากนะครับ ไม่ได้ถีบเยอะนะฮะสำหรับแรง recoil แต่ว่า มันเป็นปืนที่ลูกขนาด.38เนี่ยก็ standard ก็มีความใหญ่ไม่ต้องยิงบวก P เลยนะครับ ไม่แนะนำให้ยิงบวก P เพราะว่าจะทำให้ลำกล้องสึกเสียหายได้นะครับยิงลูก.38ธรรมดาเนี่ยแหละนะครับแต่แนะนำให้ใช้เป็นกระสุนจริงนะครับ เพื่อถนอมปืนของท่านนะฮะ โอเคสวยงามครับ เดี๋ยวเรามาชมในกล่อง เหมือนเดิมครับก็จะมีคู่มือมาให้นะฮะ มีคู่มือจากโรงงานนะครับค่ายทอรัสนะฮะ แล้วก็จะมีแส้มาให้1อันนะครับสำหรับทำความสะอาด หลังจากที่ท่านนะฮะทำการยิงแล้วนะครับ จะได้ดูแลรักษาปืนลงน้ำมันแล้วก็ใช้แส้ทำความสะอาดได้นะครับ อนุญาตใส่แผ่นพลาสติกกลับนะครับ สวยงามนะ น้ำหนักเบาดีจริงๆนะครับ กระบอกนี้นี่สวยงามน่าสนใจมากเลยนะครับ แน่นนะ เปิดโม่ให้ดูที่ ใช้น้ำหนักเบาๆเองนะในการ ปลดล็อก เนี่ยสุภาพสตรีน่าจะทำได้ง่ายๆเลยนะครับ เลื่อนตึ๊กนิดเดียวออกไปละ เวลาปิดก็จับโม่ไว้นะครับ อย่าไปสะบัดนะครับ โอเค เดี๋ยวคะแนนผมแจ้ง ให้เพื่อนสมาชิกทราบต้นสัปดาห์หน้าอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะฮะปืนเข้ามามีจำนวนจำกัดนะครับแค่สีละ3กระบอกเท่านั้นนะครับใครที่มีใบอนุญาตป.3 เรียบร้อยติดต่อสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับขอขอบคุณร้านปืนแสงทอง ร้านปืนไทยเนชั่นแนลและร้านปืนเนรมิตที่ให้ความอนุเคราะห์ในการรีวิวปืนครั้งนี้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ